สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูมีในเรื่องของประเพณีการไหว้ครูของทางด้านนาฏศิลป์ไทยมาฝากนักเรียนค่ะ ก่อนอื่นนะคะ อย่างแรกเราต้องมารู้ในส่วนของจุดประสงค์ในการไหว้ครูของการแสดงนาฏศิลป์ไทยก่อนค่ะ จุดประสงค์ที่1นะคะ ก็เพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูความเคารพต่อคุณครูหรืออาจารย์นั่นเองนะคะ ต่อมาจุดประสงค์ที่2ก็เพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้แก่ลูกศิษย์ ที่มีจิตใจมั่นคงแน่วแน่ในการเรียนทางศาสตร์ด้านนี้ จุดประสงค์ที่3นะคะ เพื่อสร้างความสามัคคีให้เกิดขึ้นแก่ลูกศิษย์ศิลปิน ครู อาจารย์นั่นเอง และจุดประสงค์ที่4นะคะ อันนี้คุณครูเชื่อว่าสำคัญมากเลยค่ะ สำคัญที่สุดเลย เพื่อธำรงไว้ซึ่งศิลปะวัฒนธรรมอันดีงามของไทยนั่นเอง นี่ก็เป็นในส่วนของจุดประสงค์คร่าวๆที่ เกี่ยวกับการจัดการไหว้ครูของการแสดงนาฏศิลป์ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้ถึงความหมายของการไหว้ครู รูปแบบขั้นตอนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะนักเรียน ประเพณีการไหว้ครูทางด้านนาฏศิลป์ไทยนั้นนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของการแสดงความเคารพคารวะผู้มีพระคุณที่ครูได้กล่าวไปใช่ไหมคะ ด้วยการบวงสรวงบูชา ซึ่งจะนับถือว่าเป็นประเพณีที่สำคัญ มากๆของบรรดาศิลปินดาราทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับเฉพาะศาสตร์ทางด้านนาฏศิลป์อย่างเดียวนะคะ คนที่ทำงานในวงการบันเทิงก็มองว่าประเพณีนี้สำคัญเหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะศิลปินทางด้านนาฏดุริยางคศิลป์ เขาจะมีความเชื่อแล้วก็นับถือกันว่า วิชาการทางด้านนาฏดุริยางค์นั้นเนี่ยมีกำเนิดมาจากเทพเจ้าค่ะ แล้วก็ถ่ายทอดลงมาสู่มนุษย์โลก แล้วส่งผ่านหรือส่งต่อทางครูอาจารย์มาตามลำดับจนถึงปัจจุบันนี้นั่นเอง และการไหว้ครูนะคะ ก็เป็นประเพณีที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณนะคะ ถือว่าเป็นพิธีสำคัญอย่างหนึ่ง โดยเฉพาะการไหว้ครูก่อนเรียนและก่อนการแสดงนาฏศิลป์ เพราะว่านาฏศิลป์เนี่ยเป็นสาขาที่สืบทอดต่อๆกันมาตั้งแต่โบราณ จึงมีคุณค่านะคะ ต่อวัฒนธรรม จิตใจมีความเชื่อว่าการไหว้ครูเนี่ยจะทำให้การเรียนรู้การแสดงนาฏศิลป์ได้ดี และยังทำให้เราประสบความสำเร็จในเรื่องของการแสดงด้วยค่ะ และพิธีการไหว้ครูนะคะ ทางด้านนาฏดุริยางค์ในปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็ได้ดำเนินตามแบบแผนที่ได้ส่งทอดมาตั้งแต่โบราณนะคะ และในบางครั้งเนี่ยอาจจะมีการแก้ไขเพิ่มเติมจุดประสงค์ เพื่อสร้างแรงศรัทธาให้เกิดมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ พิธีนี้เนี่ยจะเรียกว่าพิธีครอบ ซึ่งจะดำเนินต่อท้ายจากพิธีไหว้ครู ก็จะเป็นที่เข้าใจกันว่าหากกล่าวถึงพิธีไหว้ครูแล้วเนี่ยก็จะมีความหมายถึงการทำพิธีครอบด้วยนั่นเองค่ะ ก่อนเราจะทำพิธีไหว้ครูทางด้านนาฏศิลป์ไทยได้นะคะ เราก็จะต้องมีการกำหนดว่าถ้าเป็นศิษย์ที่หัดในด้านโขนหรือละคร คุณครูผู้ใหญ่นะคะ ก็จะมีพิธีไหว้ครูและครอบให้ ก็ต่อเมื่อศิษย์คนนั้นสามารถหัดรำเพลงช้า เพลงเร็วได้ หรือกล่าวง่ายๆนะคะ ก็คือสามารถที่จะออกแสดงเป็นตัวเสนาหรือตัวนางกำนันได้แล้ว ส่วนถ้าเป็นศิษย์ที่หัดในเรื่องของดนตรีปี่พาทย์ก็จะต้องสามารถร่วมบรรเลงเพลงโหมโรงได้จนจบนะคะ ซึ่งเขาก็จะนับว่าเล่นดนตรีเป็นพอที่จะออกบรรเลงในเรื่องของงานสวดมนต์เย็นและงานฉันเช้าได้นั่นเองค่ะ และก่อนที่เราจะเข้าพิธีรับมอบได้นะคะ ศิษย์ผู้นั้นเนี่ยก็จะต้องถูกฝึกหัดจนเกิดความชำนาญ หรือมีชื่อเสียง มีความสามารถมากพอที่จะสามารถถ่ายทอดวิชาความรู้ที่ตนเองเนี่ยได้ถูกฝึกฝนมาให้กับผู้อื่นได้ค่ะ คุณครูผู้ประกอบพิธีเนี่ยนะคะ ก็จะมอบ ทำพิธีมอบให้กับศิษย์ผู้นั้น โดยจะมอบอาวุธต่างๆ และบอกกล่าวคำอนุญาตให้ไปเป็นครูถ่ายทอดแก่ผู้อื่นได้ เช่น ถ้าเรียนในเรื่องของปี่พาทย์ครูผู้ใหญ่ก็จะมอบอุปกรณ์การบรรเลง เครื่องดนตรีแต่ละชนิดให้ ถ้าเป็นในเรื่องของโขนละครก็อาจจะมอบอาวุธอุปกรณ์ในการร่ายรำให้นั่นเองค่ะ ต่อมาเราก็จะมาดูในเรื่องของการไหว้ครูโขนละครค่ะนักเรียนที่เขามีลำดับขั้นตอนการประกอบพิธีหลายอย่างนะคะ ซึ่งสามารถสรุปขั้นตอนได้ดังนี้เลยค่ะ อันที่1นะคะ เรามารู้ก่อนก็คือ อันแรกคือพิธีคำนับครูค่ะ อันที่2พิธีไหว้ครูแล้วก็พิธีครอบครูนะคะ อันที่3พิธีรับมอบ อันที่ 4 พิธีไหว้ครูเมื่อเราจะเริ่มเรียนเพลงหน้าพาทย์สูงสุด และอันที่ 5 ค่ะ พิธีไหว้ครูเพื่อมอบเป็นผู้ประกอบพิธี มันก็จะมีทั้งหมด 5 ขั้นตอนก็คือลำดับความสำคัญมาจากย่อยๆ จนไปถึงสูงสุดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้ทีละขั้นตอน ทีละพิธีว่าแต่ละพิธีมันมีการดำเนินการอย่างไรนะคะ อันแรกเลยนะคะก็คือพิธีคำนับครูค่ะ เราจะไหว้ครูแบบนี้หรือคำนับครูแบบนี้ก็ต่อเมื่อเราจะเริ่มเรียนนั่นเองนะคะ ในขั้นนี้นะคะ ครูผู้ใหญ่จะเป็นผู้กำหนดวัน โดยจะใช้วันพฤหัสบดีนะคะ เพราะถือว่าเป็นวันครูค่ะ เป็นวันประกอบพิธี จะอัญเชิญศีรษะคุณครูที่มีความสำคัญลงมาประกอบพิธี อย่างเช่นศีรษะของพระพุทธฤาษี ศีรษะพระพิรามนะคะ จัดตั้งในที่ที่สมควร แล้วก็จะมีในส่วนของดอกไม้ ธูปเทียน ตั้งบูชาด้วยนะคะ คุณครูผู้ใหญ่ค่ะ จะเป็นคนกล่าวนำให้ผู้ที่จะเข้ามาเป็นศิษย์ถวายดอกไม้ ธูปเทียน และก็กล่าวโองการคำนับครู ต่อจากนั้นนะคะ ก็จะคัดเลือกศิษย์ใหม่ออกมาเป็น แต่ละประเภทตามตัวที่เราเรียน อาจจะเป็นตัวพระ ตัวนาง ตัวยักษ์ แล้วก็ตัวลิงนะคะ จะจับมือให้รำเพื่อเป็นประถมฤกษ์นั่นเองค่ะ หรือการคำนับครูแบบนี้ก็อาจจะจัดในส่วนของการที่เราจะทำการแสดงที่ มีคนดูหรือเล่นในพื้นที่ต่างๆ ก็อาจจะต้องมีการคำนับครูก่อนเริ่มการแสดงเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็มาถึงพิธีการที่2นะคะ ก็คือพิธีการไหว้ครู แล้วก็ต่อด้วยครอบครูเลยค่ะ เมื่อศิษย์นะคะ ได้ฝึกหัดไปพอสมควรแล้ว สามารถที่จะแสดงเป็นตัวประกอบได้บ้างแล้วนะคะ ก็จะทำพิธีไหว้ครูก่อนเลย ซึ่งในขั้นที่2นี้คะ ก็เพื่อจะต่อเพลงหน้าพาทย์ซึ่งเป็นเพลงที่นับถือว่ามีความสำคัญแล้วก็ศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ในขั้นนี้นะคะ อาจจะประกอบพิธีร่วมกับการไหว้ครูประจำปีก็ได้นะคะ แต่ก็จะต้องจัดเตรียมสถานที่เครื่องสังเวยบูชา และก็เชิญครูผู้ใหญ่นะคะ ซึ่งได้รับกรรมสิทธิ์ให้เป็นผู้ประกอบพิธี และในส่วนของตอนท้ายนะคะ ครูผู้ใหญ่เนี่ยก็จะเป็นผู้ครอบศีรษะที่สำคัญให้กับศิษย์ทีละคน พร้อมทั้งประสาทพรมงคล ในขั้นนี้ก็จะเรียกว่าพิธีครอบนั่นเองค่ะ แล้วก็มาถึงพิธีรับมอบนะคะ จะไหว้ครูก็ต่อเมื่อศิษย์มีความสามารถที่จะเป็นคุณครูถ่ายทอดความรู้ให้กับศิษย์รุ่นต่อไปได้ค่ะ ครูผู้ใหญ่นะคะ ก็จะได้รับการประสิทธิ์ประสาทให้เป็นผู้ประกอบพิธีเท่านั้นถึงจะทำได้นะคะ จึงจะเป็นผู้นำในการไหว้ครูครั้งนี้ พิธีกรรมในขั้นนี้เมื่อกี้คุณครูกล่าวไว้แล้วนะคะ ก็คือเรียกว่าพิธีรับมอบ ดำเนินพิธีต่อจากพิธีการครอบครูนะคะ โดยผู้ประกอบพิธีสมมุติตัวเองเป็นพระพจน์ฤาษี จะทำพิธีครอบศีรษะครูพร้อมทั้งมอบอาวุธ ศิลป์ สอน พระขัน และอุปกรณ์ในการแสดงให้กับศิษย์ค่ะ ศิษย์ก็จะรับอาวุธต่างๆไว้ คุณครูก็จะประสาทพรมงคล และกล่าวอนุญาตให้ไปเป็นครู ก็จะเป็นอันเสร็จสิ้นพิธีการรับมอบนี้นั่นเองนะคะ และต่อมาเราก็มาดูในส่วนของพิธีไหว้ครู เมื่อเริ่มเรียนเพลงหน้าพาทย์สูงสุดนะคะ ก็คือเพลงหน้าพาทย์พระองค์พระพิราบเต็มองค์นะคะ เป็นเพลงหน้าพาทย์ชั้นสูง ทางด้านดนตรี แล้วก็ทางด้านนาฏศิลป์นะคะ ผู้เรียนเนี่ยจะต้องมีความรู้ ความสามารถที่อยู่ในขั้นสูง มีทั้งคุณวุฒิ วัยวุฒิ สมควรแล้วนะคะ ที่คุณครูผู้ใหญ่เนี่ยจะทำการสอนหรือถ่ายทอดให้นั่นเองนะคะ แต่ก่อนทำการสอนเนี่ยก็จะต้องมีการประกอบพิธี มีเครื่องสังเวย บูชาครบถ้วนเลยค่ะ ประกอบพิธีไหว้ครูเต็มตามตำราเสียก่อนนะคะ จากนั้นเนี่ยก็จะเริ่มต่อท่ารำเพลงหน้าพาทย์องค์พระพิราบนั่นเองค่ะนักเรียน ดังในรูปที่คุณครูมีให้นักเรียนดูเลยนะคะ และก็มาถึงพิธีไหว้ครูเพื่อรับมอบเป็นผู้ประกอบพิธีต่อไปนะคะ ในขั้นนี้เนี่ยนิยมประกอบพิธีภายหลังจากการไหว้ครูครั้งใหญ่ประจำปีแล้ว เมื่อเสร็จสิ้นพิธีครอบพิธีรับมอบแล้วนะคะ ครูผู้ใหญ่เนี่ยก็จะเลือกศิษย์ที่มีความสามารถมีคุณสมบัติตามบทบัญญัติ ให้เข้ามารับมอบตำรา ไม้เท้า และศีรษะครูที่สำคัญ พร้อมทั้งประสิทธิ์ประสาทพรกรรมสิทธิ์และพรมงคลต่างๆ ท่ามกลางครูผู้ใหญ่หลายๆท่านนะคะ ศิษย์เนี่ยเมื่อได้รับการประสิทธิ์ประสาทแล้วนะคะ ก็จะต้องปฏิบัติตนให้ตั้งอยู่ในพรหมวิหารอย่างครบถ้วนค่ะ และจะนับถือเสมอว่า ถ้าครูผู้มอบให้ยังคงมีชีวิตอยู่ สามารถประกอบพิธีได้ ตนเองก็จะไม่ประกอบพิธีเด็ดขาดนะคะ นอกจากว่าคุณครูผู้นั้นจะอนุญาตนั่นเอง แต่ก็อยู่ที่ความเหมาะสม ของแต่ละงานแต่ละท่านตามความคิดเห็นของครูผู้ใหญ่นั่นเองนะคะ และก็จากในภาพที่นักเรียนเห็นนะคะ ก็จะเห็นว่ารัชกาลที่ 9 ท่านเป็นคนประกอบพิธีนี้เอง ก็เพราะเมื่อ คุณครูอาคมสายาคมอะค่ะ ประธานผู้ประกอบพิธีของกรมศิลป์เนี่ยได้ถึงแก่กรรมอย่างกระทันหัน จึงไม่มีการได้มอบคนประกอบพิธีคนต่อไปต่อ ท่านจึงได้ โปรดเกล้ามาทำพิธีตรงนี้ให้เพื่อที่มันจะได้ไม่ขาดช่วงจนถึงปัจจุบันนี้นั่นเองค่ะ แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายของในชั่วโมงนี้นะคะ เราก็จะมาทบทวนกันก่อนนะว่าวันนี้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเพณีการไหว้ครูใช่ไหมคะว่ามีไปเพื่ออะไรใช่ไหมคะ และยังคงมีรูปแบบใดบ้างในพิธีกรรมพวกนี้นะคะ และนักเรียนยังได้รู้ว่าก่อนที่เราจะไหว้ครูทางด้านนาฏศิลป์หรือก่อนที่เราจะเข้ารับพิธีมอบได้เนี่ยจะต้องฝึกหัดจนถึงขั้นไหนแล้วถึงจะสามารถต่อยอดไปได้ใช่ไหมคะ และในขั้นตอนที่คุณครูสรุปมาให้นักเรียนเนี่ยมี5ขั้นตอนใช่ไหมเอ่ยก็คือมีในเรื่องของพิธีการคำนับครูเริ่มแรกเลย พิธีไหว้ครูแล้วก็ครอบครูนะคะ ต่อมาก็เดินทางไปถึงพิธีรับมอบ แล้วก็ไปถึงพิธีไหว้ครูเมื่อเราจะเริ่มต่อเพลงหน้าพาทย์สูงสุดนะคะ และจบด้วยพิธีไหว้ครูเพื่อรับมอบให้เป็นผู้ประกอบพิธีคนต่อไป ซึ่งในชั่วโมงนี้เราจะเรียนรู้กัน ถึงตรงนี้ และในชั่วโมงหน้าเราจะไปลงในเรื่องของรายละเอียดองค์ประกอบต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพิธีไหว้ครูว่ามีอะไรบ้าง และก็จะมีในส่วนของตัวอย่างประเพณีการไหว้ครูให้นักเรียนได้ดูด้วยนะคะ เดี๋ยวในชั่วโมงนี้คุณครูจะมีในส่วนของแบบฝึกหัดทิ้งไว้ให้ท้ายชั่วโมง ให้นักเรียนลองทำดูเพื่อเก็บคะแนนกันนะคะ งั้นสำหรับวันนี้คุณครูฝากไว้เท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน